เค ที เอ็ม นะครับ ทีนี้มาคุยเรื่องของ Aprilia กันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน ซี จี สักครู่หนึ่ง Aprilia หลายคนผม ผมเชื่อว่าน่าจะ น่าจะมองถึงโอกาสที่ แดนนี่อ่ะขอไป น่าจะมองถึงโอกาสที่มาริกเบียเลสเนี่ย จะก้าวขึ้นมาเป็นแถวหน้าได้ไหม ในรถแข่งของพวกเขา ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ มาริกเบียเลสพอย้ายทีมแล้วเนี่ยจะทำผลงานได้เปี้ยงป้างในทันทีทันใด ก็ต้องมาติดตามกันดูนะสำหรับในรายของ มาริกเบียเลส ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ Aprilia กัน มาครับ Aprilia ในการทดสอบที่มิซาโนเป็นเวลา สอง วันนะครับ ก็ได้เริ่มมีการทำงานกับรถแข่งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ไปบ้างแล้วนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ของ Aprilia ที่เริ่มงานเนี่ยหลักๆในวันแรกนะครับ ในวันแรกก็จะเป็นลอเรนโซ ซาวาดอรี ที่ ได้ทำงานกับ ตัวคอนเซปต์รถใหม่ คอนเซปต์รถใหม่ของพวกเขาเนี่ยพื้นฐานยังคงเป็น ได้ใช้แชสซีใหม่แล้วนะครับ แชสซีใหม่ สวิงอาร์มใหม่ และก็ ส่วนสำคัญก็คือ Aero Fairing กับ Aero Winglet ที่เป็นคอนเซปต์ใหม่นะครับ มันจะมีรูปร่างบางลง รูปร่างบางลงแล้วก็เล็กลงนะครับ นี่เป็น อเล็กซ์ เอสปาการโรนะครับ อเล็กซ์ เอสปาการโรก็เป็นนักแข่งที่ เร็วที่สุดของ Aprilia ในเวลานี้นะครับ รายละเอียดของ Aprilia กับการทดสอบนะครับ มาว่าไปพร้อมๆกัน หลักๆแล้วเนี่ย ตัวของ Aprilia เอง วันแรกนะครับ วันแรกก็ส่ง Aero Package ใหม่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ลงทดสอบโดย ลอเรนโซ ซาวาดอรี แล้วก็วันที่สองก็คนนี้แหละครับ อเล็กซ์ เอสปาการโร ลงทดสอบ ซึ่งดูจากสายตานะ มันเล็กลง เล็กและก็บางลงนะครับ ซึ่งจากในปีนี้เนี่ยมันใหญ่มากนะ ถ้าเราถ้าเราได้เห็น Aero Winglet แล้วก็ พวกของ Aero Fairing ต่างๆ ของ Aprilia ในปีนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ขณะที่ มาริก เบียเลส ครับ เบียเลส หลักๆก็ทำงานกับการ กับการ สร้างความคุ้นเคยนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะทางในการขี่ของเขา ภายใต้ รถแข่ง อาร์ เอส จี พี อันนี้รถของเอ่อ มาริก เบียเลสนะครับ ก็ได้ลงลองใช้ winglet รูปแบบใหม่เหมือนกันนะ อันนี้ winglet เป็นคาร์บอนเห็นไหมครับ ส่วนนี้คือ เนี่ยครับรถของ อเล็กซ์ เอสปาการโร คือหลักๆเนี่ยทำงานกับ Aerodynamic นะครับ เดิมที เดิมที Aprilia มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าส่ง เครื่องยนต์ตัวอัปเกรด ในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง ตอนนี้มันยังไม่มีข่าวยืนยันว่าพวกเขาติดตั้งเครื่องยนต์ที่เป็นตัวอัปเกรดหรือยัง แต่ผมมองว่าด้วยด้วยความที่ race pace แล้วก็ ความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างผิดหูผิดตาของ อเล็กซ์ เอสปาการโรเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาอาจจะอาจจะเริ่มใส่เครื่องยนต์ให้กับ อเล็กซ์ เอสปาการโรลงไปขี่แล้วก็ได้นะ หรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์ในรถของ มาริก เบียเลส เพราะว่า มันมันเป็นเหมือนการเริ่มต้นพัฒนา สำหรับฤดูกาลหน้า เพราะอย่าลืมว่า Aprilia เนี่ยยังคงสามารถที่จะที่จะพัฒนารถแข่งได้ทั้งคัน เนื่องจากว่า concession point ของพวกเขาเนี่ยยังขาดอีก ห้า แต้มนะครับ ยังเหลือต้องต้องเก็บโพเดียมกับเก็บแชมป์ให้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ตัวของ Aprilia ก็ยังยังคงได้สิทธิ์ตรงนี้อยู่ ดังนั้นเนี่ย ตัวของ Maverick บี อาร์ เอส เองนะครับ ก็ ทำงานเกี่ยวกับการเก็บชั่วโมงบินไปเรื่อยๆนะครับ ทำงานเกี่ยวกับการเก็บชั่วโมงบิน แล้วก็สร้างความคุ้นเคยกับรถแข่ง บี อาร์ เอส ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบหลังจบการทดสอบที่มิซาโน่เขาบอกว่า เขายังไม่ได้ทดลองอะไรใหม่เลย นะครับกับชิ้นส่วนในปี สองพันยี่สิบสอง หลักๆก็จะเป็นลอเรนโซ ซาวาโดรี ที่เป็นนักบิดทดสอบของทีม และอเลเอสปาการโรนะครับเป็นคน test ส่วนตัวเขาเองเขาก็พยายามพยายามที่จะทำความคุ้นเคย แล้วก็สร้าง สร้างความเข้าใจกับรถแข่ง อาร์ เอส จี พี ในตัวปัจจุบันให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่า ในการแข่งขัน สอง สนามล่าสุดที่มอเตอร์แลนด์อารากอนแล้วก็มิซาโน่เนี่ยเขาค่อนข้าง happy จบอันดับ สิบแปด แล้วก็อันดับ สิบสาม นะครับ ก็มีแต้มแรกนะครับกับทีมแล้ว ดังนั้นเนี่ยตัวของ บี อาร์ เอส เองเขาบอกว่า ในตอนนี้นะ ในตอนนี้สิ่งที่สิ่งที่เขายังติดปัญหาอยู่ก็คือ ความรู้สึกที่มันยังไม่ค่อยคล่องตัวนัก เวลาพลิกรถนะครับ เวลาที่ต้องแบบ swap รถเร็วๆ โค้งที่เป็น chicane ซ้ายขวาอย่างเงี้ย ตัวเขายังไม่ยังรู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวนัก โดยเฉพาะในรอบ qualify นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในการแข่งขันในการแข่งขัน บี อาร์ เอส มีปัญหาในช่วงที่น้ำมันยังเต็มถังอยู่ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เราจะได้เห็นว่าช่วงออกตัว Maverick บี อาร์ เอส ทำได้ไม่ค่อยดี กับรถแข่ง Aprilia นะ แต่มันก็เป็นเป็นช่วงเวลา สนามที่สองนั่นเองนะครับ เขาออกสตาร์ทในในกลุ่มที่ อยู่ในแถวที่สี่นะ กับการแข่งขันที่มิซาโน่เนี่ย ตกลงไปอันดับสิบแปดแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับสิบสามได้ก็ถือว่าไม่เร็วนะครับถือว่าหาจังหวะแซงได้แล้ว คือในการแข่งขันมอเตอร์ไซค์เนี่ยนักแข่งที่หาจังหวะแซงได้นั่นหมายความว่าคุณเริ่มที่จะมี rhythm ที่ดีกับรถแข่งแล้วไม่งั้นไม่งั้นการที่จะหาจังหวะแซงเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับ ก็ต้องมาติดตามดู บี อาร์ เอส บอกว่าเขายังยังคงมีปัญหาอยู่นิดหน่อยระหว่าง race ทีนี้มาฟังการให้สัมภาษณ์ ของคนนี้บ้างอเล็กซ์ เอสปาการโรครับ เป็นคนที่ได้ลองชิ้นส่วนใหม่ของปีหน้า แล้วนะครับก็ตัวของอเล็กซ์ เอสปาการโรเองเขาก็บอกว่าค่อนข้าง happy กับความคืบหน้าในการทดสอบ ดูเหมือนว่าจะเป็นการทำงานที่ยาวนานมาก <laughs> เหมือนตัวเขาเองก็แบบโอ้โหเพิ่งจบการแข่งขันมานะครับแล้วก็ยังต้องมาแบบมาใส่เต็มที่ต่อในการ test นะครับแล้วเขาก็เร็วที่สุดในวันที่สองด้วยนะครับในการ test ที่มิซาโน่เอ่อเขาบอกว่าเป็นการทำงานที่ยาวนานมากแต่เราเองก็สามารถพัฒนาเวลาต่อรอบขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับก็เป็นเสี้ยววินาที ศูนย์จุดศูนย์ ประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง แต่มันก็ดีนะครับเมื่อได้เห็นทิศทางบวก นอกจากนี้นะครับอเล็กซ์บอกว่า เรายังได้ทดสอบชิ้นส่วนใหม่ๆของปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย มันเป็นบางอย่างเท่านั้นเองนะครับหลักๆก็คือ ชิ้นส่วนด้าน Aerodynamic ซึ่งโดยรวมมันน่าพอใจมากครับ เมื่อได้ทดลองชิ้นส่วนใหม่บางอย่างของปี สองพันยี่สิบสอง ครับอเล็กซ์ เอสปาการโรเองก็บอกว่าโดยรวมเป็นการทำงานกับคอนเซปต์ใหม่ของรถซึ่งหลักๆวันนี้นะครับได้ลองชิ้นส่วน Aero Fairing Aero Winglet ที่เล็กและบางลง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายทุกอย่างได้ แต่กับรถแข่งใหม่และชิ้นส่วนใหม่ต่างๆตัวของอเล็กซ์ เอสปาการโรครับก็บอกว่าผมค่อนข้างชอบนะ นั่นก็คือทิศทางของ Aprilia Aprilia มีทิศทางที่ดีมากนะครับตอนนี้ หน้าที่ในการทดสอบชิ้นส่วนใหม่ๆก็จะเป็นของสองคน นั่นก็คืออเล็กซ์ เอสปาการโรอีกคนหนึ่งก็คือลอเรนโซ ซาวาโดรีนะครับขณะที่มาริก เบียเลสหน้าที่หลักของเขา ก็คือการที่จะ ค่อยๆปรับตัวนะครับ ทำไงก็ได้ต้องปรับตัวให้ได้เร็วที่สุด กับการแข่งขันภายใต้รถแข่ง อาร์ เอส จี พี เพราะไม่งั้นเนี่ย มาริก เบียเลสจะไม่สามารถที่จะที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้วก็ ขึ้นมาเป็น ขึ้นมาเป็นนักบิดที่เป็นหัวหอกของทีมได้ครับนั่นนั่นคือสิ่งที่มาริก เบียเลสต้องทำให้ได้ คือถ้าเขายังปรับตัวไม่ได้เขาก็ยังไม่สามารถที่จะเป็นนักบิดที่ให้ feedback กับทีมได้ ก็เคสจะคล้ายๆกับ ทางด้านของเอ่อ โปเอสปาการโร ที่เข้ามาทำงานกับเรปโซฮอนด้าใหม่ๆก็ยังต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับรถแข่งให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ ทีมของอาพิเลียตัดสินใจเดินหน้าเซ็นสัญญาเอา มาริกเบียเลสแล้วก็ลงแข่งขันภายในปีนี้เลยเนี่ยมันก็เป็นผลดีนะครับให้เบียเลสได้ ทดลองได้ปรับตัว นะครับได้ทดลองได้ปรับตัวแล้วก็สร้างความเคยชินกับรถแข่ง character ของรถแข่ง อาร์ เอส จี พี ให้ได้มากที่สุด เมื่อเขา ทำผลงานได้ดีนะครับรู้จักเงื่อนไข รู้จักรถในเงื่อนไขต่างๆนะตั้งแต่การซ้อมนะครับการทำผลงานใน เอฟ พี วัน เอฟ พี ทู เอฟ พี ทรี จนกระทั่งการ qualify ที่ต้องทำเวลาต่อรอบให้เร็วที่สุด นะครับรวมไปถึงเงื่อนไขในการแข่งขันจริงๆเนี่ย พอไปถึงเงื่อนไขในการแข่งขันจริงๆมันก็มันก็กลายเป็นว่า บี แอล เอส รู้แล้วนะครับว่าเงื่อนไขของรถแข่งคันนี้เขาจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรเขาก็บอก feedback กับทีมได้ เขาก็สามารถบอกกับตัวเขาเองได้ว่าเออเนี่ยเขาต้องปรับตัวตรงไหน นั่นนั่นคือสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่มาริก เบียเลสได้รับโอกาส สำคัญ ในตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ย พอเหลืออีกสี่สนาม บี แอล เอส ก็ต้อง ก็ต้องพยายาม ปรับตัวให้เร็วที่สุดยกระดับตัวเองไปให้เร็วที่สุดพอยกระดับได้ ยกระดับได้ปุ๊บ หลังจากนั้น บี แอล เอส เองก็จะเริ่มมีบทบาทในการทดสอบร่วมกับทีมแล้วในช่วง Pre-season ช่วงนั้นแหละจะเป็นงานหนักงานใหญ่จริงๆของมาริก เบียเลสในการที่จะ พาอาพิเลีย ก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม อา ยี่สิบสอง ก็คือปีหน้านั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากผมมองว่า คือ บี แอล เอส เนี่ย เขามีดีเพียงพอที่จะเป็นแชมป์โลกนะแต่แค่เพียงว่ามันยังไปไม่ถึงนะครับ อยู่กับอยู่กับ ยามาฮ่าเองเนี่ย เอ่อตัวของ บี แอล เอส เองก็ คือมันเฉิดฉายอะแต่ว่ามัน มันไม่สามารถเฉิดฉายได้ทุกๆสนาม ซึ่งตรงนี้แหละ คุณสมบัติของแชมป์โลกคือ ถ้าคุณมาแล้วอ่ะ คุณคุณต้องจุดให้ติด จุดให้ติดแล้วก็ต้องแบบดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ในรายของมาริก เบียเลสเนี่ย พอดีขึ้นแล้ว ดีสนามนี้ดีสองสนาม พอผ่านไปสนามที่สามปุ๊บ มันไม่ใช่ไม่ดีอย่างเดียวครับคือมันฟอร์มดิ่งตกลงไปเลยอ่ะหลุด top สิบไปเลย นั่นคือสิ่งที่มาริก เบียเลสเป็นมาตลอดกับ ยามาฮ่านะครับดังนั้นเองตัวเขาเองก็ต้องต้องพยายามนะครับต้องพยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะ ทำไงก็ได้ครับให้ แก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ได้ นั่นคือเรื่องราวของ Aprilia นะครับแต่ผมมีแถม ประเด็นของมาริกเบียเลสหน่อยนึงนะครับ วันนี้ ทีมงานของเราก็มีการอัปเดตข่าวขึ้นไปประเด็นของมาริกเบียเลสเรื่องที่ ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับผ่านการ หลังจากที่ผ่านการแข่งขัน สองสนามแรกกับ Aprilia นะครับรวมไปถึงการทดสอบครั้งล่าสุดด้วย มาริกเบียเลสเองก็ ก็บอกนะว่าเออ หลังจากที่ผ่านการแข่งขันสอง race นะครับที่มอเตอร์แลนด์อารากอนในอารากอน จี พี เนี่ยจบอันดับสิบแปดแล้วก็ ล่าสุดจบอันดับที่สิบสามนะครับที่มิซาโน เขาก็ค่อนข้างที่จะ happy นะเขาก็บอกว่าเขาพอใจกับผลงานแล้วก็ ความคืบหน้าในการทำงานกับรถแข่ง ไอ เอส จี พี ที่ เวลาต่อรอบในการ qualify เร็วขึ้นนะครับการสร้าง race pace แล้วก็สร้างจังหวะ สร้างจังหวะในการแข่งขัน รอบแข่งขันจริงหรือว่า main race เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นหาจังหวะแซงได้แล้วก็แซงได้แบบมั่นใจด้วยนะครับ คือดังนั้นเนี่ยมาริกเบียเลสเองก็ เขาบอกค่อนข้างดีนะครับที่ทางของเขาค่อนข้างดีคือเบียเลสเนี่ยแยกทางกับยามาฮ่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะ ก็ มันเป็น มันเป็นช่วงวิกฤตจริงๆครับช่วงของความสัมพันธ์ที่มันแตกร้าว คือเดิมทีเขาตัดสินใจที่จะที่จะยกเลิกสัญญาสิ้นฤดูกาลนี้นะครับแต่พอเข้าสู่การแข่งขันที่สตีเรนกลางปีออสเตรีย race แรกนะครับมันเกิดเหตุการณ์ที่มองว่า บี อาร์ เอส เนี่ย พยายามทำลายรถแข่ง เอ็ม วัน Yamaha ก็เลยแบนนักแข่งไม่ให้ลงแข่งหนึ่งสนาม คือ race ที่สองที่ออสเตรีย แล้ว race ต่อมาที่ซิลเวอร์สโตน ก็ก็ไม่ได้ลงแข่งนะครับ ให้ คาลครัทโชลงแข่งแทนดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจนะครับกับทางทีมประกาศแยกทางกันเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ บี อาร์ เอส เองก็เซ็นสัญญากับ Aprilia อย่างเป็นทางการนะครับและเมื่อ เมื่อ บี อาร์ เอส กับ Yamaha เนี่ยแยกทางกันยกเลิกสัญญาในช่วงที่เหลืออยู่นะครับเพราะไม่สามารถทำงานข้อตกลงได้ บี อาร์ เอส ก็เป็นอิสระ ก็ได้มาเริ่มงานนะครับได้มาเริ่มงานกับ Aprilia ในปีนี้เลยซึ่ง ผมมองว่ามันมันเหมือนทุกอย่างมันวางไว้วางไว้เป็นล็อกๆอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ มันต้องทำให้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องตาม ตามธรรมเนียมนะครับตามธรรมเนียมตามกฎเกณฑ์นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อ บี อาร์ เอส นะครับมาเริ่มงาน กับ ทีมใหม่อย่าง Aprilia เขาก็บอกว่าเออเนี่ย มีสื่อไปถามนะว่าอืม รู้สึกไงบ้างนะครับในฐานะนักบิดของ Aprilia พอใจแค่ไหนกับการตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับแบรนด์นี้นะครับ บี อาร์ เอส บอกว่าเออ เขาก็บอกว่าเขาพอใจมากนะครับถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิม คือ บี อาร์ เอส เนี่ย เขาบอกว่าเขาเหมือนไข่ในหิน ที่อยู่กับ Yamaha ได้รับการดูแลมาอย่างดีตลอด นะครับมันมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนอยู่ใน comfort zone การออกจาก Yamaha ก็ถือว่าคิดถูกแล้วนะครับคิดถูกแล้วที่ที่ออกมาได้ต่อสู้ในเส้นทางของตัวเองนะครับเพราะว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย เขาบอกว่า Yamaha เป็นทีมที่ดี แต่ มันไม่ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะครับคือ มันไม่สามารถไปต่อได้ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับทั้ง Yamaha ก็ไม่ happy ตัวเขาเองก็ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นการแยกทางคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง บี เอส บอกว่าเออมันชัดเจนนะครับที่เขาจะต้องรักษาการทำงานที่หนักเอาไว้เพราะว่ายังมีหลายอย่างที่ยังรู้สึกไม่ค่อยสะดวกสบายนักกับรถแข่ง อาร์ เอส จี พี โดยเฉพาะในรอบ qualify ที่ยังรู้สึกไม่คล่องตัว กับรถแข่งนะครับแล้วก็ในการแข่งขันก็คือเรื่องของเอ่อตอนที่น้ำมันยังเต็มถังอยู่นั่นแหละอย่างที่ผมบอกเมื่อไปเมื่อสักครู่นี้ คือ บี อาร์ เอส เองเขาเขาเข้าใจหลายคนที่มองมองเข้ามาหาเขานะเขาก็บอกว่าเออเขาเข้าใจดีนะครับว่าทุกคนมองมองแบบไหน นะครับแต่เขาก็บอกว่าอยากให้เคารพการตัดสินใจของเขา มันเป็นการเลือก ที่น่าจะดีที่สุดกับทั้ง Yamaha แล้วก็กับตัวเขาเองด้วยคือเขาบอกว่าถ้าถ้าเขายังฝืนอยู่กับ Yamaha เนี่ย ผลงานมันก็จะไม่ดีขึ้น แถมทั้งคู่ความสัมพันธ์มันก็จะยิ่งเลวร้ายลง นะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นในแง่ดีที่ Yamaha ก็จะได้จะได้ไปเริ่มต้นใหม่ กับนักแข่งที่สามารถพัฒนาไปกับทีมได้ขณะที่ บี อาร์ เอส เองก็จะได้มาเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เดินทางไปในทิศทางที่ตัวเขาเอง ต้องได้ต่อสู้ด้วยตัวเองนะครับนั่นก็คือการออกมาให้สัมภาษณ์ของมาริก เบียเลสกับ ความรู้สึกของเขาในการแข่งขันสอง race ที่ ได้ชิมลางแล้วก็ได้เปิดตัวทีมใหม่อย่าง Aprilia นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี คือตัวเขาเองก็บอกว่าเออสิ่งสำคัญคือก็ต้องพยายามเข้าใจทิศทางของรถ อาร์ เอส จี พี ให้ได้ให้ได้มากกว่าเดิม พยายามทำให้รถมันเร็วขึ้นได้อีกเร็วขึ้นได้อีกซึ่งหลักๆเนี่ยมันอยู่สองฝั่งคือทั้งตัวของเขาเองแล้วก็ทางทางทีมช่างที่ต้องพยายามป้อนข้อมูลแล้วก็ทำงานร่วมกันไปนะครับนั่นก็คือ มาริก เบียเลสครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.